สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง นี่ยายอ๋อยมาเก็บ ต่อจากคลิปแรกอันนี้เป็นคลิปสองเด้อค่ะ เก็บมัลเบอรี่คลิปสอง เก็บยังมือเช้าแต่เช้ายังมืดอยู่ยังครึ้มยังไม่มีแดดไม่หยังอยู่เก็บแต่เช้ามื้อนี้เก็บไปกินสกล เก็บไปกินสกลนคร เก็บเอาหมากสดมันหมาก เก็บซุ่มเก็บมื้อวานเพิ่นก็ต้มให้เป็นน้ำมัลเบอรี่แล้ว เพิ่นเอาไปส่ง คนที่เขาเจ้า สั่งไว้แน่แล้วก็สิให้ยายอ๋อยไปกินน้ำแน่ โอ้ เห็นไหมเห็นบ่พี่น้อง เห็นบ่ค่ะ ดกเป็นตะนายเลยนี่บ่แม่นดกธรรมดา มันครึ้มยามมื้อเช้านี่มันมาแต่เก็บแต่เช้าโพด สายๆยังสิไปเก็บ อยู่ สวนหนองบัวปาม ไร่สมสวัสดิ์ชื่อหนึ่งนั่นน่ะ หมากดกหมากใหญ่ อยากให้พี่น้องมาเก็บนำกันเด้ ผู้ใดมาเก็บเองก็กิโลละร้อยท่านให้เก็บให้ก็ร้อยห้าสิบ เก็บซอยยายอ๋อยนี่เด้อค่ะ ปาดผู้ใดปลูกซะมาดกคักดกแน่ที่ดำเปื้อเปื้ออยู่
แดงจื้อ
ผู้ใดบ่ได้กินกะจ้างเห็นไหมยายอ๋อยสิโอ้ยยายอ๋อยสิจะไม่สนุกกินคักซะเด้อบาดนี้บ่ได้ปลูกก็ได้กิน พี่เห็นว่าพี่ดกโอนโตนอยู่พี่นะ เนี่ย
ปาดมันลงเธอต้นนี้คักมามา
พูดน่ะ พูดน่ะ
ที่ตัว
อ่าใส่ใส่
สนุกเอาสนุกสนุกบ่จักว่ามันเป็นยังมองนี้
ถ่ายวิดีโอได้นี่
เออ
<laughs> ปาดตัวนี้ก็หลายแบบนี้เลยนะ
มาใส่เยอะน้ำหน่อยวิดีโอ
เดี๋ยวเดี๋ยวตัวนี้ก็ มุ้ยนี่นะ
จอดจักรยานไว้เยอะแยะเลยแถวนี้น่ะ มาเก็บช่วยกัน
อ่าเก็บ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 
เก็บช่วยกันเก็บช่วยกัน
เก็บ
เอียน้ำหรอปะ
ปากคือเหลี่ยแต่จะท่าดิ <laughs> ยากแต่
เยอะแยะเยอะแยะเยอะแยะ
มันมีหมาเขียวระบาดนี่นะ อีกสามมือสี่มือนี่กินบ่เบิด
อะไรจะเยอะป่านนี้ใครอยากกินน้ำมันเบอรี่สั่งได้นะคะ สั่งมาเลย
จากไร่สมสวัสดิ์
ไร่สมสวัสดิ์สดๆจากไร่